สวัสดีครับผมนายถั่วแดงชอบสำหรับคนรักถั่วนะครับ นี่อยู่ใน Pokémon TCG Pocket นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่น deck เซบี deck พืชพันธุ์ใหม่ที่เล่นง่ายกว่าเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาใช้ตัวใหม่ของเราก็คือเซราบินะครับผม ก็คือความสามารถมันเนี่ย ถ้าเรายิ่งใส่ Energy พืชเข้าไปมากเท่าไหร่ ก็จะได้ทอยเหรียญมากเท่านั้นนะครับ และเหรียญที่ได้นั้นก็จะที่ได้ทีละ 50 นั่นเอง แล้วเราก็ใช้กับ deck ของจารุด้าด้วย ตัวนี้ก็คือมันจะแบ่งของ Energy เราให้เป็น 2 นะครับ ยัด 2 ก็จะเพิ่มเป็น 4 ยัด 4 ก็จะเป็น 8 นะครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวแท้งไว้รับ damage แทนนะครับผม มาเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม เชิญรับชมได้เลยนะครับ เราได้เล่นคนแรกนะครับผม เกมแรกของเรา มาเราใช้วางไปก่อนนะครับ ฝั่งนู้นเล่นเด็กพืชเหมือนกันนะครับ คาตาปี้เหรอ โอเคครับสงสัยเขาจะเล่นเด็กเดียวกับผมนะฮะ มาเริ่มมาเลยนะครับ เราก็จะวางเอมเบอร์ของเราไว้ก่อนนะฮะ ตัวประจำกันซาบีน่านะฮะ ก็นี่ครับมาแล้ว วางเลยครับเซราบีเราก็เล่นอะไรไม่ได้ ปล่อยไปเธอฝั่งข้ามนะครับ เขาจะมาหรือยังเซราบีเขา นั่นครับ <laughs> เซราบีเขา art ดีกว่าเราอีก เขาสุ่มการแล้ว ยังไงต่อครับเขาใช้คาตาปี้มาเพื่อสุ่มการ์ดใช่ไหม น่าจะใช่นั่นแหละ ไว้ตาผมนะครับ ได้โปเกบอลมาก็อย่าลืมใช้ไปเลยนะฮะ ใช้นี่ไปก่อน ปุ๊บหน้าได้ใหม่กะแล้วก็สุ่ม2ใบฮะ มาอีกแล้ว โอเค เราก็วางไปเลยนะครับ 1ตัว แล้วก็ยัด Energy ไป1ตัวนะฮะ นี่ก็ไม่มีอะไรเราก็ปล่อยฮะเขาอัปเกรดแล้วนะครับ มาเฮ้ย เมตาพอดอ่ะเขาจะมาตีเราแล้วนะฮะ แม่งมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย เราได้อัพแล้วฮะแต่เขา ER ดีกว่าเราปะมาฮิวฮิวฮิวไม่ใช่อะไร ผมสุ่มไม่เจอแค่นั้นเอง มา ได้แล้ว2อัน ไม่มีอะไรก็ปล่อยไปฮะ โอเคมาแล้ว นั่นเขาอัพจารุด้าก่อนเรานะ นี่ครับของเขาก็เป็นแบ่งเป็น4แล้วนะฮะ เมตาพอร์ตเขาก็จะเป็น4เม็ดเขาก็จะเอา ขึ้นมาแล้ว นะครับเขาจะยังไง ถ้าเขาออกหัว2ครั้งก็ตีผม101เลยนะ1โอเคตีแค่50ก็พอละ ต้องตีเยอะ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ จารุด้าเราเดี๋ยวอัพเลยไหม เหมือนว่าจารุด้ามันใช้ energy เยอะกว่าก็ หนีก่อนนะ เอาเซเลบีเราขึ้นมา หน้า แล้วก็อัพ นี้ energy เรามีมากกว่านะก็คือ เซเลบีเราก็จะมี6อันนะฮะ1อันนับเป็น2นะ เราก็จะหมุนได้6ที ไป หน้า1ได้อีกแล้ว4อัน ไปหน่อๆครับผม200โกงอ่ะ คอมโบอย่างนี้โกงอ่ะ เด็กอย่างโกง เอาอะไรขึ้นมาอีก เอาเซเลบิขึ้นมาดิ หน้ามาอีกแล้ว เขาบิวเด็กยากนะฮะ ไม่ได้ยัดไว้ก่อน มาแล้วครับก็จะหมุนได้แค่2ทีนะฮะ ก็จะตีผมได้มากสุดแค่100เดียวเอง เอาไงเอาไงหมุนเปล่าหมุนเปล่า ตีผม50ได้แค่50นะฮะ โอเคต่อไปตาผมก็ตอนนี้ energy ผมก็น่าจะเพิ่มเป็น8นะฮะ ยัดเข้าไปก็เป็น8แล้วก็ ทิ้งการ์ดแม่งเลยเอากลับบ้านไป แล้วก็ใช้เอริกะเรา ฮิว เนี่ย ตีไปก็เท่านั้นนะ เอาไปเลย8อัน นี่นับ2 3 4 5อันเจ๋ง250เรียบร้อยครับชนะแล้ว เด็กอย่างโกง เกมนี้อาจจะดูเร็วไปนะครับเดี๋ยว ผมเล่นอีกสักเกมแล้วกันนะครับ ให้มันแบบท้าทายหน่อย เด็กโกงเกินนะครับผม นี่เราได้เล่นเป็นคนที่2นะครับผม เอาแท้งเราลงไปก่อนเลย แล้วก็วางไว้ เขาเล่นเด็กไฟเหรอเรียกอะไรวะ คิดนานนะครับคิดนาน มาแล้วมาแล้ว ฮะ มาเหรอ เด็กไฟยุคเด็กไฟเจนแรกก็ เล่นได้นะ แล้วผมแพ้ทางแล้วโอเคเขาเล่นเด็กไฟผสมมิวนั่นเอง โอเค มาแล้ว เล่นเด็กมิวผสมไฟเราก็ ทำอะไรได้ฮะ สุ่มก่อนแล้วกัน ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ เปิด2ใบนะครับ ขอมา โอเค พอบิวได้อยู่ แล้วก็วางไว้ แล้วก็เอาอันนี้ลงไป ก็ยัดใส่แท้งเรา แล้วก็ตีไป20มาแล้ว นั่น เราแพ้ธาตุทั้งหมดเลยว่ะ โอ้โหตีเราก็แรง แล้วร่างสองอยู่ไหน เอาร่างสองมาก่อนดิ งานยากนะเราอัพตัวไม่ได้ ก็ฮิวไปก่อนแล้วกัน ฮิว50แล้วก็ยัด เซบีเราเลย แล้วก็ตีไปอีก20เอ้ย เด็กมิวก็โอเคยัดมิวไปตัวหนึ่งละ แล้วก็นั่นในซาบีน่าดึงขึ้นมา เนี่ยดึงไปเลย เอาไง มีฮิลด้วย มีซาบีน่าลงสนามแค่เดียวนะ เหมือนพวกการ์ดที่เขาไว้สุ่มหายังไม่มานะ มีการ์ดแดงเขามีใบเดียวเราไม่ใช้นะปล่อยไปกัน แล้วก็ เอาไงดี หนีแล้วกันเอาใครขึ้นมาดิ นี่เลยเอาเซเลบิขึ้นมา เล่นเซเลบิแล้วกัน เซเลบิเหมือนจะต้องกลัว deck มิวไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมิวมัน ability มันแบบ โอเค มิว ability มันก็คือแบบ สามารถก๊อปท่าเราได้คล้ายๆเมตามอนแต่ดีกว่านะฮะ โอเค มาแล้ว2เม็ด มาตี เอาม้ามาตอดเลือดเราเรื่อยๆนั่นนะ ขอหน่อยครับพี่ชาย ขอล้างสอง ไม่ให้ว่ะ โปเกบอลอีกอะไรหนึ่งให้ไหม โอเค ไม่ให้ร่างสองฉันมาก็ไงดีล่ะ ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็ ยัด เซราบีเราให้มันสุดๆไป หนึ่งสองเรียบร้อยครับ เอาไปเลย150 บาท ตึง ฮ่าฮ่า มามามา เอามิวขึ้นมาใช่ไหมนั่นไง ยัด เขาจะก๊อปท่าเราเรียบร้อย หัวไหมไม่หัว มีอันเดียวตีเราได้มากสุด50เอง โอ้โห เฮ้ยให้แต่ร่างสามจริงดิ ร่างสองอยู่ไหน ไปไปไป โอ้โห สอง ตี101โอเค ดีมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาไป เอาไงครับเอาไง หนีเหรอ จะหนีทำไมอ่ะ ตีเราตายที่ตัวที่เหลือก็ตีมิวแทบจะไม่เข้าแล้ว นั่นเอาโอเคเอามิวมาอีกตัวหนึ่งละ โอเคครับเรา เซเลบีเราไปเรียบร้อยแล้ว เอาขึ้นมา ร่างสองขอร่างสองหน่อยครับแม่งให้แต่ card action โอเค ก็เอาพี่ชายลงเหมือนเดิม แปะ แล้วก็ ยัดนี่เข้าไป ไม่มีอะไรเนาะก็ ไปบิวใหม่ก็ได้ หนึ่งที เนี่ยเอามิวขึ้นมาได้แล้ว สุ่มการ์ดครับ 2ใบ เอาไงเอาไง อือฮึ ไม่ใส่มิวด้วยเว้ย มาแล้วร่าง2สยองขวัญ อัพเลย1ที แล้วก็ยัด1ที อันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งก็ทิ้งมือไป4ใบเยอะไปขอ3ใบพอ ก็ฮิวไป มาตี1ที ยังไงยังไง เฮ้ยมาแล้ว เล่นแต่ม้าจริงใช่ไหมเนี่ย เอ้าอะไรของเขา โปเกบอล อะไรเนี่ย คือจะเอาม้าชนะอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย เล่นแต่ม้า แปลกๆ อัพในสุดมาครบสักที แล้วก็จัดการ อัพเลยครับจารุด้า เจ๋ง แล้วก็ ถอย แทน เอามาเลย6เม็ดเนาะ ขอทุกเม็ดนะครับ ไม่ใช่วะ ไม่ติด1 2 3 4อันโอเค1ที200 damage ชนะหรือยังเหมือนจะยัง ดึงใหม่สักตัวหนึ่งดิ เอามิวตัวนู้นขึ้นมาเอามิว30ขึ้นมา แค่ดึงมิว30ขึ้นมาก็ชนะแล้วเนี่ยอะไรเขาอะ เล่นอะไรเขาอะก็ชนะได้นะเฮ้ยแค่ดึงมิวขึ้นมา1ตัว ดึงมิวเลือด30ขึ้นมาก็ชนะแล้ว อะไรของมันเนี่ย โอ้โห คือจะเน้นตีเรา damage รุนแรงว่างั้น โอเค จัดไป อัพ1ตัว มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรหรอก ก็ยัดไป มี8แล้ว ก็4ใบเยอะไป ลบออกไป เหลือ3พอ 1 2 3 โอเค แล้วก็ฮิล1ที เขาสามารถชนะผมได้แล้วนะ แต่เขาไม่ เอาอะไร8เม็ดเนาะๆ 1 2 3 4 โอเค 4 เม็ด เน้นๆ จัดไป ที 200 โอเค เนี่ย ชนะแล้ว โดยรวมผมให้เด็กนี้ 3 ดาวแล้ว ถ้าไม่มีตัว ถ้าไม่ได้เจอเด็กมิวที่เขาเล่นเก่งๆนะฮะ ก็คือสามารถตบได้ทุกเด็ก แล้วก็ คีย์หลักก็ต้องเป็นจารูด้านะครับ ผมว่าประมาณนี้แหละครับ งั้นก็ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม พบกันใหม่ในวันข้างหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ